อืม
พี่รู้เปล่าชิ้นนั้นอ่ะ
เออ โอ้ยบู
ตกพื้นตรงที่ไอหมาตัวเล็กเยี่ยวอ่ะ
พ่อมึงอ่ะไม่ให้พ่อมึงแดกอ่ะ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับซุปตา3คนนะครับวันนี้
อยู่กับเชฟหม่อมครับ
เชฟบอบเลยมึง
เชฟหม่อม
ผมชื่อบูบาบีนะผมเป็นชื่อช่องใหม่ละมึงชื่ออะไร
ผมชื่อหม่อมถนัดแดกครับ
อ่ะ
หม่อมถนัดแดกตัว
อันนี้
เล็กแค่นี้
อะไรวะไม่ใช่ครับ
อะไรเขาชื่อถามพี่มีน
ผมเคครับ
เคอะไร
ช่องเคครับ
เคตามีนอ่ะ จริงอ่ะเคตามีนอ่ะวันนี้นะครับเราซุปตา3คนนะครับเราก็จะมากินอาหารแบบเกาหลีกันนะครับ
ไม่เสียงใครวะเสียงดังไม่หยุดเลย
วันนี้ซุปตา3คนนะครับคือจะมากินอาหารเกาหลีนะครับทุกคนแต่ว่าหน้าพวกเราให้ด้วย
อืม ใช่
หน้าพวกเราให้ด้วย
ผมเป็นคนญี่ปุ่นนะ
อันนี้เกาหลีใต้
คล้ายๆญี่ปุ่นหน่อย
อันนี้ เกาหลีเหนือ
คือเราไม่มีหม้อแบบไอ้ที่เขากินกันอ่ะคือก็เลยเอาหม้อนี้นะครับถามว่ากินได้ไหม
อันนี้ เรียกหม้อเหรอ
กระทะ
อ๋อ
อันนี้หม้อ
ไม่ใช่หม้อไม่ใช่หม้อ
โง่เอ้ย
มันเอาวางได้เลยไหม
วางได้เลยครับ
ไม่รู้อ่ะไม่เคย
วางได้เลย
ได้เลย
กินนะ
ถูถูถู
ได้เลย
ไม่เคยกินนะแต่ว่ากระแดะ
มันร้อนป่ะวะ
เ
เสียงเงียบจังวะ
ฮ้ย
เล่นเลย
นี่แหละแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เอามือแตะดิพี่ซี
เอาลิ้นมึงอะแตะ
นี่แหละเอ้ยอุ้ยไอ้หลุย
ไม่มันไหลไงมันลื่น
มึงดูดิเนี่ยเพื่อนน้ำมันหอม
คือง่ายๆครับคุณเอามือจับก็ได้ครับ
แล้วสรุปมันร้อนไม่ร้อนเนี่ยกูงงไปหมดแล้วนี่นะครับเมื่อกี้เราทะเลนเป็นหน่อยนิดนึงก็คือ
ลืมเปิดไฟ
ใช่เราทำทุกอย่างพร้อมแล้วเราใส่นี่ไปแล้วแต่ว่าเราลืมอ่ะ
ลืมเปิดไฟ
โอ้โห จริงเลยนี่นะครับอันนี้ก็คือ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่
ลองกินดิ
กินได้ไหมน่ะกินได้ไหม
มันเป็นของหมาเนี่ย
ใช่หรอ ไม่ได้กินมันเหมือนขนมลองดมกินมันเหมือนขนมเลย
ไหนดูดิ เฮ้ยพี่ต้องลองดมดู
กินมันเหมือนขนม
ขนมเลยอ่ะ
ป๊อกกี้เปล่า
ลอง ดูดิลองดูดิ
เอางั้นเหรอไอ้ก็เดี๋ยวกูลองหักดูก่อน
ไอ้หลุยชอบไอ้หลุยชอบกินนม
พี่ลองก่อนพี่ลองก่อน
ไอ้หลุยชอบกินนม
เฮ้ยแต่มันเหนียว
เอาพอเถอะถ้ากันพอเถอะ
มันเหนียวไอ้ติดมือกูเลย
เอ้ยนี่นะครับก็เริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็มีนะครับหมู3ชั้นนะครับแต่เราจะกินย่างเกาหลีนะครับเป็นหมูย่างเกาหลีแต่ว่าอันนี้คือหมูที่ซื้อที่ไทยไม่หน้าเราให้ไงก็บวกกัน
มาทำ อ๋อไอ้นี่เกาหลีใต้ไง
ใช่ใช่
โทษทีนะครับผมคนญี่ปุ่นแต่ว่ากินได้นิดนึง
แต่มึงลองพูดเปิดตัวแบบญี่ปุ่นดิ
แม่
นี่ฮาว
มึงชื่ออะไร
เดี๋ยว
แม่มึงชื่ออะไร
เอาแม่ผมชื่อ ยูซองดี
อยู่ตรงดีนะ
มั่ว
เอาจริงแม่
ยูซองดีมันภาษาเกาหลีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย มาแล้ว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 ขอวนแป๊บนึงนะครับ
เย
มีเฮ้ย็แม่งมาว่ะ
ด นะ
อู้ใช้ได้จริงๆ
อืม
เป็นไงครับนี่นะครับเราก็เอาหมูวางใส่นะครับ
เอ้ยซื้อหมูปริมาณไม่พอคน เฮ้ยมันย่างงั้นเลยเหรอ
งงดิผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนอื่น
เยี่ยว มันเยี่ยวอ่ะ
ขี้หรือเยี่ยว
เยี่ยว
จังหวะนี้นะครับนักแข่งนะครับได้กำลังออกตัวนะครับดูท่าออกตัวรถดิ
นี่นะครับก็ลองหากินดูนะครับง่ายๆอ่ะบาทเอ้ยไม่ใช่บาท2 บาทพูดผิดประมาณ200เอ๊ะประมาณ200มั้งครับหมูก็ซื้อให้ครึ่งโลนะหมูก็ซื้อมาครึ่งโลใช่ไหมใช่ป่ะพี่
อืม
หมูก็ซื้อประมาณครึ่งโลนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเบคอนนะครับข้าวโพดน้อย
น่ากินว่ะ ถามว่าทำไมเราถึงซื้อแค่200ก็คือตังค์ไม่มีนะครับ
ครับ
ชิ้นแม่งโคตรใหญ่
เพราะว่า
แก้สิ้นใจแล้ว
ช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้มัน
ช่วงนี้ตุ๊ตู่อยู่
กินไหม
อะไรอ่ะ
กิน
วุ้นเส้นเกาหลี
มึงเรียกให้ถูกอ่ะญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร
ซอจู
ฮะ
ซอจู
ซอจู
เออ
ไม่ใช่โซใช่ไหม
ไม่
เออถ้าโซเป็นเหล้าโอเค
สายญี่ปุ่นเรารู้กัน
นี่ครับผมก็จะมากงมากินแล้วนะครับทุกคนโอ้โหน่ากงน่ากินมากเลยครับ น่ากงน่ากินมากเลยอันนี้ก็ไปหาซื้อนะครับแต่ที่ตลาดนะครับเยอะแยะเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับอันนี้ก็มีแตงกวาเยอะแยะเลยนะครับ
นี่ครับแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย
ใช่ฮะ
ลองกินดิเป็นยังงยังไงบ้าง
ไหนมาลองจุ่มลองจิ้มดูดิ
ยังงงยังงิงเลยว่าจะกินยังไงงง
อารมณ์อร่อยไหม
ลงอร่อยไหม
แหม่
น่ากงน่ากินไหมพี่
ใช่น่ากงน่ากินมากเลย
ผมไม่เคยกงไม่เคยกินแบบนี้มากงมาก่อน
พี่ก็ไม่เคยโกงไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย แต่พี่ว่าน่าจะอารมณ์อร่อยมากเลย
ใช่พี่ราคามันคงมันถูกมากเลยนะ
ไอ้หลุยไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่ครับผม
มึงจะดงจะเด้อย่างเดียวเหรอมึงไม่หงไม่หัดพูดมั้งอ่ะ
ขับไม่ออกครับ
มึงไม่ลงไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ใช่
กูให้ก่อนมึงกับพี่เมย์ เฮ้ยน่ากินนั่นน่ะ
อืม
อ่ะมึงชิมให้กูดูก่อน
ใช่
กูย่างให้
อันนี้อารมณ์อร่อยนะแน่นอน
กูย่างให้
อืม
ไม่เคยคงไม่เคยกินนะครับ
วุ้นเส้นเปล่าวุ้นเส้นเปล่าวุ้นเส้นเปล่ากูถามมึงกินไหมวุ้นเส้นอ่ะเอาไหมเดี๋ยวกูชิมมั่งถึงตากูละ คำแรกนะครับ น้ำจิ้มแบบจ้วงๆไป
ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่ แต่ผมไม่ค่อยชอบกินหรอกครับผมเป็นมังสวิรัติครับชอบกินผัก ใช่มังสวิรัติ
ถึงทอดไข่อ่ะ
อันนั้นมันยังไม่เป็นตัวไง
นี่ครับทุกคนก็ไปหาติดตามช่องเคได้เลยครับ
ใช่ครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องเค
เคอะไร
ตัวเดียวเลย
เคด้วย
อะ
ไปติดตามนะครับทุกคนนะเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ
ใช่ครับแต่ตอนพี่เปิดช่องมานี่ผู้ติดตามเยอะเลยนะ
เท่าไหร่
สอง
200
สองเลย
สองเองเหรอโอ้โห หาพูดไปทั่ว เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
เอ้ยมันจะมาเป็นอะไรตัวเอ็กเลยเนี่ย
อือหือ
อร่อยอ่ะ จริง
เดี๋ยวพี่ซดให้ผมดูหน่อยได้ไหม ดูดิน้ำดวดได้ไหม
แล้วรู้อะไรกันเช้าไม่ขำด้วย
ไม่ใช่ดูครับน้ำเดือดยิ่งกว่ากระทะทองแดงครับทุกคน
เดี๋ยวมันโดนน้ำจิ้ม
งบแค่แบบถูกๆนะทุกคนประมาณ200ถามว่ากินได้ทางบ้านไหมกินได้ครับถ้าผมไม่กินนะ
จิ้ม
อุ้ย เอ้ยทำไมนี่มันตกบ่อยจังอะ
เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลยโบ
ใช่เหรอ
หมูไม่สุก
ใช่เหรอ นี่ครับผมก็จะมาชิมของหลุยนะ
อืม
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 โอ้ยเชื่อใส่เยอะเลยเปล่าวะ
อื้อหือ
อืม
นี่ครับวุ้นเส้นนะครับพี่
อืม
อืม
แล้วผมชอบกินวุ้นเส้นอยู่แล้วนะครับผมเลยใส่เยอะผมเลยซื้อมาเยอะไง
วุ้นเส้นที่เป็นอาหารหรือว่าชื่อคนนะ ที่ชอบเนี่ย
เป็นเมียผม
หืม
พูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ
วุ้นเส้นก็เป็นนี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอีกคนก็โกรธอีกนะดูคลิปเลยนะ
<laughs>
น้องแตงกวงแตงกวา
จับปิ้งจับ
เฮ้ยกูขอถามเลยมึงหน่อยเถอะตั้งแต่เปิดคลิปมามึงคิดจะพูดอะไรบ้างไหม
ก็จะช่วยขำในแต่ขำไม่ออกเจ็บคอ
มันมีหลายคนนะชอบถามใน Facebook พี่อะ
ถามว่าอะไร
พี่หลุยใช้ตัดทรงผมอะไรครับพี่ฝากถามหน่อย
เฮ้ยโทษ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 
อ่าตรงกะลาครอบผมจะบอกช่างไง
มึงเอาแบบสาระเอาแบบสาระ
เออเขาถามพี่มาเต็มไม่ได้ถามจริงถามมาเต็มเลยพี่หลุยใส่ตัดทรงผมเลย
ผมบอกช่างว่าอยากตัดทรง
ไอ้เหี้ยปุ๊
ทูบ็อกช่างบอกว่าผมยาวยังตัดไม่ได้แล้วเขาก็ตัดตรงนี้ให้ผมอะครับ
อ๋อ กูว่าช่างกวนตีน
อืม
ช่างมันดู
ไม่มึงตัดทรงอะไร
ไม่รู้บอกเขาว่าทูบ็อกเขาบอกว่าผมยาวไม่พอ
อะไรนะที่ถามว่าใครถามนะ
เด็กในเฟซ
อืม
FC
ถ้าอยากรู้ก็ไปถามช่างเอาไม่รู้นะช่างไหน <laughs> อืม
เขาเรียกว่าทรงญี่ปุ่นครับทหารญี่ปุ่น แต่พี่ใช้เวอร์ชัน2เวอร์ชันแรกจะเป็น
ตรงกุมารตรงกุมาร
กุมารกูตบนี่กุมารนี่เดี๋ยวกุมารเงกหัวมึงนี่
ทำไมพี่ไม่กินหมูอ่ะ
พี่ชอบกินผัก
เป็นเกา
มันเกาเหี้ยอะไรแดกหมูต้องแดกไก่เลยมันเกา
เอาหมูเป็นเหมือนกัน
หมูนี่พยาธิ
ไอ้ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับเพราะอันนี้เป็น น้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ
อืม
ร้านเด็ดด้วย
ชื่อร้านสปอนเซอร์ไหม
ไม่ครับ
อืม
หมูกระทะใกล้บ้านไม่รู้นะบ้านใครอันนี้ไม่รู้แต่มันใกล้บ้านผมนะ
เราพูดไม่รู้บ่อยนี่ได้มาจากใครนี่
อ๋อได้ไอ้ป้อม
นิ่ง
<laughs> อะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะบอกว่าอะไรยิ้มพูดว่าอะไร
อะไร ไอ้ป้อม
อีอ่ะ
บ้องข้างบ้านปะ
มาป้อมไหนไม่ใช่แถวนี้แหละ
ใช่ป้อมตำรวจ
อืม เฮ้ยอร่อยนะ
นี่ครับ3ชิ้นนี้นะครับมันคือแบบเป็นทายาทของพวกเรา
อืม
แล้วผมจะเอาไปให้พี่ตาชิมนะครับคลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรมากก็คือ
เอาแดกให้ดู
มากินให้ดูนะครับมันอร่อยไหมก็อร่อยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วย
แต่เมนูนี้ 4,000 ไม่ใช่เหรอเพราะลงค่าเตาด้วย
<laughs> นี่ผมอยากไปให้พี่ตาชิม เต็มอยู่เลย
ไปเลยครับเดี๋ยวมาดูนี่เอง
ลองมากินอาหารก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ผมไม่ได้ไม่แพงหรอก
พี่ตามีก๋วยเตี๋ยวมาให้ชิม
เตี๋ยวเฮียอะไร
ก๋วยเตี๋ยวพูดเล่นหมูย่างเอาคิดแล้วผม
มึงดูดิอ่ะไอ้เฮีย มึงหน้าแดกไหมล่ะดูมันมาดิ
<laughs> ไม่ใช่
หมูตกพื้นป่ะไม่รู้
บอกให้พี่ชิมบอกให้พี่ชิมบอกให้พี่ชิม
ใช่หมูตกพื้นป่ะ
บอกให้พี่ชิม
หมูตกมันอะ
ไอ้เฮียไม่สุกด้วยเนี่ยไอ้เฮียเอามากินให้ดูดิ
สุ ก
เหลือสองชิ้น
นั่งเล่นอยู่แต่เขาไม่เคยกินเลยเลยอะ
อ๋อมันก็ต้องกินอันนี้
ใช่
อืม
กูขอเลือกอันนี้ดีกว่า
อ่ะ
มึงอมมาแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่โอมถ่ายเลย
เออผ่านการคัดกรองอย่างดี
อันเดียวนะ
พี่รู้เปล่าชิ้นนั้นอ่ะ
โอ้ยบู
ตกพื้นตรงที่ไอหมาตัวเล็กเยี่ยวอ่ะ
พ่อมึงอ่ะไม่ให้พ่อมึงแดกอ่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับทุกคน
ได้ลูกไอ้เหี้ย
เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
ไอ้รวยไปเอาน้ำให้มึงกินเดี๋ยวนี้
นะ
เฮ้ยบวกน้ำเปล่า
กลับมาหาเป็นไปได้ไหม อยู่กับฉันให้นานกว่านี้ ได้ไหมฉันรู้ว่าเธอคงไม่ต้องการอยู่กับเธอให้นานเท่านานแค่ได้โปรดเธอจงฟังก่อนได้ไหมก็โทษบางทีแค่ฉันกลัว
ว่าฉันจะไม่มีเธอ
เพิ่งรู้ตัว ปล่อยเธอให้เหงานี่แย่จังอยากอยู่กับเธอให้นานๆแต่วันนี้เธอคงไม่ต้องการฉันเลย
เธอคงจะไม่ต้องการ